แต่คนบางคนไม่ยอมเข้าใจ มัวเมากิเลสตัณหา ทำตัวเดียวกัน ภายใต้คำสั่ง
พี่เจี๊ยบได้ ได้ตกใจในความคิดของน้องเฉียบ ได้
กล้องทางโลกคือมาสอนสั่งสอนหลักธรรมต่างๆให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติตาม
ครับ
ตัวเองไม่ได้ว่าผมยึดหลักหรือว่าคำสอนของศาสนาใดศาสนาหนึ่งมาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของผม
ฮะ
ปัจจุบันผมได้ ค้นหาเรียนรู้ศาสนาต่างๆอย่าง
เราต้องดู หลายหลายหลายคลิปมารวมกันเหมือนกับ
ครับ
คือ อยากอยากจะบอกว่า ยังไม่ได้เหมือนยังยังยังไม่ได้มีผลงานอะไรมากมายก็คือจะดู YouTube ซึ่งเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่า
ที่อาจารย์สนองเนี่ยไม่ได้พูดถึงวิกฤตทางจิตวิญญาณ ซึ่งนี่นี่นี่เป็นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ
คือการมองเห็นทุกอย่างตามที่มันเป็นจริง ตามที่มันเป็นจริงไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น
ครับ
คือมนุษย์ทุกข์เพราะความอยากแต่ถ้าเรายอมรับหาเหตุผลหาคำตอบด้วยด้วยตัวเราเองได้แล้วก็ตั้งคำถามว่าแล้วไง
คนเป็นคนรุ่นใหม่พี่เจี๊ยบก็อาจจะใหม่บ้างเกินใหม่บ้างนิดหน่อยนะฮะ
ไปเมื่อไหร่แล้วถ้าทุกคนเชื่อว่าโลกหน้ามีจริงบาปกรรมมีจริงกฎแห่งกรรมมีจริง ใช่ไหมคะเราก็จะ ย้อนกลับมาดูว่าเรากระทำอะไรไป
คือตอนตอนตอนแรกที่อ่านโอ้โหนักผลิตสื่อรุ่นใหม่
ซึ่งมันจะเกี่ยวกับเราไงเลยก็เกี่ยวกับเราตรงที่ที่เจี๊ยบพูดแล้วว่าประวัติศาสตร์ไทยก็เช่นเดียวกันรอสี่ตีความศาสนาใหม่ครับถ้าเราไปดูจำนวนคนนับถือเนี่ยจะพบว่าศาสนาคริสต์เนี่ยคนนับถือ สองพันสองร้อย ล้านคนนะครับลอง
ผมรู้สึกว่าเนี่ยคนเหล่านี้มันมีความ ต้องการสำเร็จความ
ศรัทธาแบบ แบบจนตรอก ศรัทธาแบบอยู่ในหลุมดำคุณไม่เกิดพื้นที่ทางปัญญาอยู่เลย
เมื่อก่อนคนพวกนี้เข้ามา
ท่านนะครับก่อนที่ที่ท่านจะสึกนะศรัทธาแบบอะไรไม่รู้แหละว่าศรัทธามากแต่ประเด็นว่าพอพอท่านผิดจากที่สุดท่านไทยท่านจะชั่วถ้าพระพระพิสุ ถ้าถ้าผมแบบนี้พูดจะกวนตีนหน่อยนะ